แม่แม่ก็มาต่อกันแบบว่ามีอยู่เกมเดียวตอนนี้ครับก็ที่สนุกสนานก็เกมเดียวครับอ่ะยิ้มหน่อยจริงเรียบร้อย นะก็ไปเหยียบกับดักมาแล้วเหยียบกับดักมาแล้วครับโดนอะไรมาเยอะแยะครับเยอะแยะนะอันนี้ก็ยัง setting ค้างไว้อยู่แล้วก็อ่าเดินฉลุยอีกแล้วจริงถ่ายลูกซองเก็บไว้ ลูกซองหวัดดียิ้มหน่อยเยี่ยม ใช่แล้วนายนายคือเพื่อนของฉัน เอ้ยเอ้ยกับดักมันตั้งไว้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวกูดูดิไม่แน่ใจโอเคมันไม่ได้ตั้ง นะโอ้ตรงนี้ก็มีครับโอ้มันมีเยอะจังวะ เอ้ยนั่นมันใครวะเนี่ยเอ้ยเปิดประตูแล้วชิบหายแล้วทำไงดีตื่นเต้นจังเลย ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนใหม่หวัดดีจริง จริงเอ้ยมึงไม่จริงกับกูหรอ จริงอ๋อ มึงไม่จริงกับกูเออเออไม่เป็นไรวะ ตีแม่งเลย เผลอเผลอเผลอแล้วต้องตีอ่ะเออสะดิดสะดิ้งลงไปงะเฮ้ยมีอะไรให้ดอยไหมพี่น่าพี่เขามียาขึ้นหวันอยู่ ว้าวเอ้ยช่องแคบมะระกือ พี่เห็นหนูนะหายไม่ทัน เอ้ยใครวะเนี่ยอุ้ย เอ้ย เอ้ยเพื่อนใหม่บิง เพื่อนใหม่เยอะนะเนี่ยกูเนี่ย บิง บิงบิงดิบิงบิงเออบิงบิงอุ้ยผู้ชาย เสียงอะไรวะ ว้าวหัวแตกตรงนี้นี่เองเอ้า บิง โอ้มันโดนกับดักดีนะที่กูไม่เดินนะดีนะติดเล่นครับ ติดเล่นก็ดีไปอย่างครับอ่า อ่ะเปิดประตู นะเอ้ามันก็มีนี่ว่ะ เอ้าแล้วกูจะเดินอ๋อมันตรงนั้นมันล็อกครับโอเค อ่ะบิงถ่ายนี่คือการ นี่คือการถ่ายทอดสดการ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 อะไรดีการฆาตกรรมครั้งยิ่งใหญ่ครับนะถ่าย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 กันไว้เราเป็นนักข่าวนักสืบเป็นนักสืบนะอืม เก็บไว้ถ่ายเยอะๆถ่ายเยอะๆโอเคถ่ายเรียบร้อย อุ้ยอะไรเอ่ยเฮ้ยนั่นมันขวดอะไรน่ะ เฮ้ยปาได้ปะวะ ปาไป เงียบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ มันก็เป็นแค่ขวดธรรมดาครับ โอ้โอ้เสียงอะไรน่ะโอ้ย นั่นนายกำลังทำอะไร นายเห็นไหมอู้อู้อู้มาต่อยกูเฉยเลยอู้กูเหยียบแก้วด้วยเดี๋ยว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 ตั้ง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 กับดัก ตั้งจังวะตั้งยัง อุ้ย โอ้ ระทึกทุกตอนเลยกูจริง ถึงจะระทึกแค่ไหนการถ่ายภาพก็อยู่ในจิตใจฉัน ปิ้งเรียบร้อย โอเครูปซองช่วยชีวิตไว้ นะกับดักตอนที่มันเคยทำร้ายเราตอนนี้มันกลับช่วยเราแล้วครับ นะโอโอเค ทางไหนตอนนี้เวลาเอามีเวลาอย่างนี้แปลว่าต้องมีเกมอะไรแน่นอนครับอ่ะอุ้ยอุ้ย คึกคึกคึกอ่าโอเคไม่มีอะไร นะ ว้าว ตรงนี้ก็ที่เรามาเจอสู้กับมัน อ่ะตรงนี้ก็ต้องมีกุญแจรูปทรงอัปรีครับนะ ได้ยังไงเนี่ย ตรงนี้มีเส้นสลิง ตรงนี้มีมีอะไรไหมเอ่ย จิ้งถ่ายรูป เฮ้ย เหมือนมีเสียงคนนะครับ เหมือนมีแต่ก็ยังไม่เห็นนะครับอ่า ไอ้สลิงมานี่เลย อยากขึ้นหวันฟูละโอ้ อ๋อคิดเดี๋ยวขอขึ้นหวันแป๊บ เออเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด เออเกาะโอ้ ซีดปีดเลยนะ ว้าว อะไรเนี่ยเจอแต่ของเดิมๆครับ เกมนี้มันอะไรเนี่ยของเดิมเยอะเกินไปหรือเปล่า นะสามสามไม่มี ตู้ไหนมีของที่ต้องการไหมไม่มีครับไม่มีจริงๆเลยเดี๋ยวลองเข้าไปตามนี้ ในนี้ในนี้อาจจะมีอะไรที่ลึกลับและเป็นไปไม่ได้เยอะครับ ตีแม่ง ระวังแก้วด้วยระวังแก้วด้วยอ่า เข้าไป อืมไม่มีอะไร แล้วตรงนั้นนะ ตรงนี้ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มี อ่าแล้วครับพุซเซิลเกิดเต็มเต็มหัวแล้วตอนนี้ แล้วกูกูมาที่นี่ทำไมอ่ะ เอ้ยโอ้โหดีแม่งดีนะกูไม่กดอืม อ๋อเหยียบแก้วเจ็บนะอ๋อ โห มันโฟ นะ อืมเอานี่กดลงแล้วก็เปิดประตูนะ ไม่มีอะไรเว้ยแล้วไปทางไหนต่อวะเนี่ย เอา มันก็ย้อนไปย้อนมาเว้ยแม่งก็จะมีแผนที่ให้กูหน่อยก็ยังดีนะ นี่กูเดินวนไปวนมาน่าเบื่อนะมึงรู้ไหมเนี่ย โอ้โหเดินเหยียบแก้วไปเหยียบแก้วมาแก้วมึงอันนี้ก็เยอะจริงเลยสัตว์อืมเอาอุ้ยหลุดคำหยาบออกไปโอ้ขอโทษทีครับอืม เราจะไม่พยายามใช้คำหยาบในการเล่นเกมนะครับเพราะมันจะทำให้ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของรายการ Saboteur ครับ นะ แต่ถ้าตกใจจริงก็ก็ไม่ก็ไม่ว่ากันนะ <laughs> ตกใจจริงๆมันก็มันต้องมีหลุดมั่งนะครับใครแม่งจะไม่หลุดครับนะ อืม เอาเปิดเปิดเอาเปิดเอาเว้ยเอาเอาเข้าไปเดินไปเดินมา แจ๊ะ อะ แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะรู้สึกทางนี้มันเหมือนจะเข้าได้แต่มันก็เข้าไม่ได้อืม มันก็เป็นแค่ความรู้สึกนะใจเย็นโอ้โอ้เหยียบแก้วโอ้แก้วเอ๋ย มึงเยอะจริงเลยนะแก้วเนี่ย เออเอออืมไม่ได้ไม่ได้ผล เดินไปเรื่อยดู ตอนนี้รู้สึกว่ารู้สึกว่ารู้สึกว่าขนลุกนิดๆเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ปวดขี้นะอืม เออ ยังไงวะเนี่ย จะไปทางไหนได้ต่อครับ หรือว่าจะอุ้ยแก้วแก้วแก้วเดี๋ยว เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอืมต้องเดินลงไปข้างล่างเผื่อข้างล่างจะมีอะไรที่ดีกว่า อืม ไม่มีอะไรเลย กูก็คิดไปเองเท่านั้นแหละ เอ้ยหวัดดีหัวหุ่นอืม ตรงหมูหมูอะไรนี่มันก็ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ช่างแม่งอะเดี๋ยวหาหาอะไรก่อน อืม อืมอืม อืม หายแม่งก็ไป นะ เดี๋ยวรถมันต้องไอ้กล้องนี้มันต้องมีประโยชน์อะไรแน่นอนนะไม่ใช่แค่ถ่ายคนแน่นอนนะ เออเออลืมค้นศพเลยอ๋อนี่ไงค้นศพโอ้โหกูโง่อยู่อีกตั้งนาน นะต้องดอยมันนี่เองเราต้องไปดอยของมันมา อ๋อดอยเรียบร้อยครับ หลังจากที่โง่เดินวนไปวนมาอยู่นาน อ่ะต้องอย่าลืมสำรวจคนครับ เพราะคนเป็นหลักฐานอุ้ย อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ๋อประตูเปิด พากูหลอนเลยเสียงแม่ง ว้าวนั่นมันไวกิ้งเรือไวกิ้งเอ้ยไม่ใช่เรือไวกิ้งอะกูว่า นั่นมันจะฆ่าคนนี่ โอ้โหมีเกมมาครับ เย้ได้เล่นเกมแล้ว
อ้าวหวัดดี หลังจากไม่ได้เจอกันมานานนะก็ก็หวัดดีอีกรอบหนึ่ง สำหรับเกมนี้คือเกมเรือไวกิ้งพิชิต พิชิตอะไรดิพิชิตพิชิตพิชิตฝันนะโอเค
โอ้กูไม่เข้าใจนะอืม
อ๋อไม่ต้องเข้าใจหรอกอ่าคือว่าฉันจะให้แกเล่นเกมเพราะกูอยากเล่นเกม
นะ ปัญหาง่ายๆเลย
ปัญหาง่ายๆเลยนะคือนายต้องช่วยแม่งออกมาโดยการต่อเฟืองสองด้าน เนี่ยเรือไวกิ้งก็ถ้าแกต่อไม่ทันเรือไวกิ้งก็จะ
ลงมาชิบหายแล้ว เอ้ยยังไงวะเนี่ยเอาโอเคต่อไปต่อไป เฮ้ยเดี๋ยวกดอะไรวะเปลี่ยนไซส์อันนึง อ๋อนี่ไงโอเค เยี่ยมโอ้ยเอ้ยเอ้ย มันลงมาแล้ว มันลงมาหามึงแล้วไอ้ดัว เอ้ยเอ้ยอีกอันเดียวอ่าเรียบร้อยเอาเสร็จแล้ว เยี่ยมขึ้นมาขึ้นไป ไอ้ดวกไอ้ดวกไอ้นี่กูหมดปะวะเฮ้ยแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ย มีอันเดียวโทษทีวะเพื่อน เอามีอีกอันหนึ่งไอ้เฮ้ย มันจะตกลงมาแล้วเรือไวกิ้งเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยมันอยู่นู่นนี่หว่า เอ้ยเลื่อนไปเร็วๆเลื่อนไปเร็วๆเร็วๆโอ้ โอ้มันเลื่อนลงมาแล้วมันเลื่อนลงมาแล้วใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นกูรีบอยู่กูรีบอยู่ เป็นตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้สัส ใจเย็นเพื่อนใจเย็นกูรีบอยู่ กำลังทำอยู่ รีมูฟเป็นยังไงวันนี้ เฮ้ยเฮ้ย รีมูฟรีมูฟสามสามสามโอเค อ่ะมันจะลงมาแล้ว ขอโทษเพื่อน ไม่มันทำไม่ได้ เอ้ย ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยชิบหายแล้ว What the fucking shit เฮ้ยเฮ้ยสามสามสาม สามรีมูฟออกรีมูฟออกรีมูฟออก หลอกกูนี่วะเอ้ย ใช่บอกว่าเอ้ยมันจะลงมาแล้วเพื่อนเอ๋ยใจเย็นใจเย็นจะรีบจะรีบเฮ้ยกูงงกูงงไปหนึ่ง ไปหนึ่งกูงง ไม่กูทำอะไร ใจเย็นไอ้ต่อมึงก็เล่นเลยเกินเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นอย่ารีบอย่ารีบโอเคตั้งใจตั้งใจสมาธิสมาธิสมาธิ มันอยู่ตรงไหนไอ้มันลงมาแล้วมันจะลงมาหามึงแล้ว โอ้ย ไอ้เฟืองนี่มันก็ต่อยากจริงเว้ย เดี๋ยวดูกันนี่เพื่อนเอ๋ยไอ้อีกนิดเดียว แหวะเอื้อ เอื้อ เอื้อ เอื้อเอื้อ ดองเรียบร้อย กูไม่ได้ตั้งใจกูทำไม่ทัน โอ้ยเหี้ย skip กูไม่ได้อุ้ยอุ้ยหลุดคำหยาบไปโอเคโอเค ตีปากตีปาก โอเค โอ้ย ครั้งต่อไปก็ต้อง รีบกันหน่อยละ
As a forensic scientist, you knew just what to clean, but you couldn't clean the guilt from your soul.
แพมไปแพมไป เออกูรู้กูดูแล้วแม่งตั้งสี่อันน่ะโอ้โหแม่งใช้สมองสี่กูมีสมองแค่สองด้านนะเว้ยจริงๆ ให้ใช้กูให้ใช้ทีสีด้านมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะเพื่อน ต้องเข้าใจ แล้วแม่งแม่งไอคนนั้นตายแล้วกูเกี่ยวอะไรด้วยวะจริงๆไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกันเลย นะไอเรือไวกิ้งนี่มันก็หมุนจริงอะ มาประเดิมอันนี้ก่อนเลยดีกว่าประเดิมไม่ได้ต้องไล่เลี้ยงไว้ไหมต้องไม่ต้องเลี้ยงอีกโอ้โห what what the fucking shit โอเคโอ้ ten dollars ten dollars อันแรกอันแรกอันแรกโอ้ยลงมาแล้วอันแรกแม่งไม่ทันเลยลงมาก่อนอันนึง โอเคโอเคเรียบร้อย ขึ้นไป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  โอเคนี่อาจจะเป็นเพื่อนใหม่ของเราก็เป็นได้ อันนี้แม่งยากว่ะจริงๆ คิดไม่ออกจริงๆมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่กิฟ อ้าว มันหมุนติ้วมาแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย อันนี้ไง อันนี้ไงนี่ไงโอ้โหใช่เลย โอ้โหใช่เลยเอ้ยไม่ใช่รีมูฟรีมูฟ อืออ่าใช่เลย โอ้โหไทยแลนด์โอ้โหไทยแลนด์เสร็จแล้วอันหนึ่ง มา เหลืออีกอันหนึ่งมาโอ้เอ้ยเหลือทั้งสองอันนี่หว่าลืมไป อุ๊บอุ๊บ อุ๊บ เอ้ามึงไม่หมุนวะเอ้ากูหมุนผิดอันมาผิดอันเอ้ยอย่างนี้ง่ายเอ้ยใจเย็น ใจเย็น มึงอย่าบ่นมากเก่งเป็นเหมือนกันนะ เอ้ย เอ้ยเราเรามันไม่ถึงอ่ะ ครับ เอ้ยรีมูฟอ่ะรีมูฟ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 โอ้ ไทยแลนด์คือแดนสวรรค์เอ้ย ใจเย็นดิเพื่อนเอ๋ย อย่ารีบว้าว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  เฉียวมึงแล้วเกือบเฮ้ย เอ้ยมันจะมาอันไหนเนี่ย มันไม่ถึง ใจเย็นดิเพื่อนเออโอ้โหโอ้โห ไม่ใช่กูทำผิด ชิบหายละ อย่าเพิ่งรีบลงมา ขอโทษขอโทษไปหนึ่งเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยตรงไหนวะเนี่ย เวละจังไรจังไรละ เฮ้ยมึงอย่าด่ากูดิ ใจเย็น เอ้ย เอ้ยยังไงวะเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้งงตรงนี้งง มั่วเลยกูมั่ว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  เอ้ยมันไม่ใช่อย่างที่มึงคิด เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลบกันลบกันลบกันโอเค มันไม่ใช่อย่างนั้นว่ะเอ้ยยังไงวะเนี่ยไอ้เจ๊นั่นตายแล้วแน่นอน เอ้ยเอ้ยอีกแค่ครั้งเดียวมันตายแน่มันตายของจริง ตรงไหนวะตรงนี้ก็ไม่ถึงอ่ะ เฮ้ยโอ้ยแม่ง
แย่เอือแบะแบะเพลงเพลง
ตาย ฆ่ามันรอบที่สองแล้ว skip ดีกว่าครับ skip skip โอเค skip finish โอ้ยเสียว โอ้ย นั่งทำ แม่
Christ, get away from me, Cap!
ยัดแม่เกือบตาย
You self-righteous son of a bitch!
เออ มึงเก่งมากขอบคุณกูไม่ได้รับคำชมมันอย่างนี้มา
Just reacting to the shot.
นานแล้วจากอีผู้หญิงแม่งไปโอ้ยกูไม่ฟังมึงหรอกไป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 
Just calm down. Fuck! You fucker!
กูเหี้ยกูเกือบ
You're the reason he picked me!
ตายมึงรู้ไหมเนี่ย
You! Me?
มึงเอ้ยใจเย็นดิ
You killed a man.
นะกูไม่ได้ฆ่ามึงก็บุญแล้ว
You a murderer. He was homeless!
โอ้ยเหี้ยมึง เอาซะกูเยี่ยวเล็ดเลยนะมึงรู้ไหมเนี่ย
He didn't have a family! He meant nothing to anyone!
เสียว จริงอ่ะ
What about the innocent man you put in prison?
เอ้ยมึงพูด อะไรเนี่ย มึงพูดเยี่ยวลง เยี่ยวเล็ดใส่กูเดี๋ยวกูตบ
What about his family?
เลย
But he didn't have to come to that!
นี่มึงไม่รู้เหรอมึงลองมาอยู่ตรงนั้นสิ
I told you just walk away. But no.
มึงจะรู้เลยว่าจะเยี่ยวเล็ดขนาด
I had to get your arrest.
ไหน เนี่
You You put me in a corner, Tap.
มึงต้อง รู้มึงลองไปนอนสิ
Just did what I had to do.
มึงจะรู้เลย
What you had to do?
เฮ้ย นี่กูก็นี่กูก็ฟันเฟืองให้มึงแล้วนะแล้วมึงมึงยังมึงด่าดูกูตบ
Destroy two to protect your way of life? At least I have something to protect.
เลยโอ้ยสยอง
You know what, Tap?
นะ บ่นกันมา บ่นกันมา
We're all here because of you.
นะเล่าประสบการณ์
So save me the preaching, all right? I'm not dying, so you can catch the boogeyman.
นะเราไม่ตายก็บุญแล้วโอเคมึงตามกูมาเหอะโอ้วิ่งวิ่ง
You deserve it.
<laughs> ดูเมื่อกี้ดูว่ามันจะบวก <laughs> เมื่อกี้ดูจะบวกหลบเลย นะวิ่งมายังกะจะบวก นะเดี๋ยวก็เจอสวนนะโอ้ผ่านมาแล้วครับมาต่อกันดีกว่าอ้าฉีดฉีดยาขึ้นหวานกันอ่ะ
อ่า
เนื้อโอ้เรียบร้อย ฟินสุดๆโอเค เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหเกมมาอีกหนึ่งเกมครับ มึง เยอะจริงๆเลยเกม ไดนาไมต์นี่มึงไปซื้อมาจากไหนวะเนี่ยฮะ เฮ้ยเซ็งเดี๋ยวหาของก่อน รอฟังแม่งอีก
When the timer reaches zero, the bombs located all around you will detonate.
โอ้โหให้เวลาสองนาทีในการหา เอ้ย เปิดประตูเปิดปะเจออะไรเนี่ย นะเฮ้ย วิ่งดิครับเจอทางไปแล้วก็หนีดิครับโอ้โหไม่ใช่อย่างที่คิด ระเบิดมึงบะอึ้งเลยวะ ระเบิดมึงเยอะเกินไปหรือเปล่าเล่นการทรงตัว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 อ่าง่าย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 โอ้ผ่านละเรียบร้อยครับนะ มาตรงแผงนี้เอ้ากูไม่มีไอ้นั่นชิบหายละ โอ้โห What the fucking shit เอ้ยเอ้ย อุ้ย โอ้แม่งสุดยอด ขิงจริงๆโอ้โห โอ้ผ่านมาแล้วโอ้ยเหลือตั้ง เอ้ยเหลือไม่กี่นาทีเอง เอ้ยไม่มีอะไรเอ้ยมึงกูมาทำไมเนี่ย เฮ้ยเอ้าโอ้ตู้เยอะแยะแต่มันไม่มีอะไรเลยอ๋อเจอแล้ว เก็บดิ โอเคเก็บได้แล้วโอ้โหแล้วต้องมาผ่านตรงนี้ โอ้โหแล้วเอาหน้าเอาหน้าหันไปกำแพงมึงเก่งมากเดี๋ยวเดี๋ยวไม่กล้าไปเออโอเค เดี๋ยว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 โอ้แม่ง กูไม่ได้มาเล่นอะไรอย่างงี้นะเว้ยจริงๆโอ้โหไม่ได้อยากมาเล่นเลยโอ้โหเสียวเสียวเสียวโอ้ย ว้า แม่งมึงมึงรับสมองคนจริงๆเลยเกมนี้เดี๋ยวอุ้ย โอ้โห ยังไงต่อวะเนี่ยนี่เดี๋ยวมันต้องมานี่เออ ไอ้นี่มานี่นะโอ้ไม่ใช่ต้องอย่างนี้นี่ แล้วก็นี่แล้วก็นี่แล้วก็นี่โอเคประตูเปิดเตรียมหนีเอ้ามันไม่ใช่อีกอะเอ้ยมันนี่ไปไหนต่อเอ้ยประตูมันเปิดนี่ไงแล้วกูจะขึ้นไปทำไม โอ้ผ่านมาแล้วแชะไปหนึ่งรอบอ่ะโอ้ โอ้ตอนนี้ไม่มีเวลาถ่ายถ่ายถ่ายละ กูผ่านไปยังวะ กูผ่านเกมมันยัง เฮ้ย อะไรวะเนี่ยโอ้ย โอ้ยระบงระเบิดเต็มไปหมดเลยว้าว เฮ้ยโทรทัศน์ โอ้ตอนนี้มีอารมณ์ถ่ายแล้วครับหลังจากเคร่งเครียดมานานครับ เออ ประตู <laughs> ประตูต้องการกุญแจแต่กูไม่มีนะ เฮ้ยบันไดจู เฮ้ยเฮ้ย จู อ๋อ โอ้ รู้สึกก็ขนลุกตลอดเวลา ไม่รู้มันเสียวหรือว่าอะไรอุ้ย หิมะมาจากไหนวะ อันนี้มัน หิมะตกแล้วนี่มันคริสต์มาสแล้วนี่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเฮ้ย เหมือนย้อนมากลับมาที่เดิมยังไงไม่รู้ครับ อือถ่ายรูปอะ เก็บไว้เผื่อรอดรอดตายจะได้นี่มีคนรู้ว่าว่ากูยังอยู่ที่นี่ เอ้าฟูได้ไงวะจากนั้นกูยังไม่เก็บอุ้ยห้องน้ำอีกอะเวงเวิ้งเงี้ยเวิ้งเงี้ย รู้สึกดูเวิ้งเวิ้งยังไงไม่รู้ โอ้โหเวิ้งเลยกูถ่ายรูปเก็บไว้ โหเวิ้งเลยกูปิด แล้วก็เปิดโอเค ข้างในนี้มีอะไรให้ล้วงโอ้โหมีกุญแจ กุญแจอ้าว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 เจ็บนะ โอ้ย โอเคใครแม่งมา ใครแม่งมาตายตรงนี้วะโคตรอนาถเลยวะจริงๆถ่ายรูปเก็บไว้ ตายคาส้วมปิ้ง เรียบร้อย วิ่งโอเค แม่งไม่ได้ให้แสงสว่างกับแกแกดวงตากูเลยจริงๆนะไอ้ไฟฉายเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ไอ้กล้องถ่ายเนี่ย ให้กูแวบเดียว ให้ให้ให้สว่างกูแวบเดียวจริงๆนะ แถมแถมยังเลือนลางอีกไอ้ห่านี่ เอาใครแม่งขำวะ ใครแม่งขำ เปิดไปต้องเจอใครแน่เห็นเอ้ยเมื่อกี้กูได้ยินเสียงขำนะจริงๆ โอ้โอ้ อ่ะโอ้โหน้ำเต็มเลยน้ำนองเลยโอ้โห น้ำระอุ้ย
This is what happens to those who fail their test
มาอีก แล้วเกมมึงนี่
or make the wrong choice.
มาเป็นชุดเลย แล้วเมื่อกี้อะไร
You cannot save this man, but you can save yourselves.
วะนะคนเหรอวะ อือหื
Find the combination to open his cage
อ ต้องมา นั่งแก้
and reroute the power back to the doors.
ปัญหา อีกแล้ว
But do so quickly.
And he touches the water.
โอ้แล้วศพแม่งอยู่ข้างในนั้นน่ะโอ้ศพไฟช็อตอีกอือหือมันจะตกถึงน้ำเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ แล้วโอ้โหแล้วมึงอือหือแล้วให้กูมองมุมไหนเนี่ย กูวัดเอ้ยนี่ไงมุมยืน ยืนตรงมุมแล้วก็แล้วก็มอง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 ลองมอง โหแล้วเอารหัสกี่อันนะโอ้เย็ดเป็ด เอ้ยอุ้ยมีดาบไปอีกแล้วโทษทีโทษทีโทษโทษโทษกำกำ เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย โอ้ยซอมก็เก่งยังนะ เฮ้ยเดี๋ยว มองจากตรงไหนวะ ถ้าอย่างนี้จะมองจากตรงไหนวะ เฮ้ยเวรเวรกรรม เวรกรรมกรรมกรรมเบยเวรกรรมกรรมเบยเดี๋ยว ยืนอย่างนี้แล้วมองอุ้ยเชี่ย สัส เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้จะยังไงเนี่ย มันจุดยืนเยอะเกินไป เอ้ยนี่ไงโอ้โหนี่แม่งหลอกกูมาตั้งนานนี่ตรงนี้ ได้หลายเลขอยู่จริงนะบ้ากูมั่วเลย เอ้ย เอ้ยศพมึงอย่าเพิ่งหย่อน เดี๋ยวยังไหนวะเนี่ย ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย ยืนอย่างตรงนี้ มองไปยังไงวะ มองไปมองไป เฮ้ยมันไม่ได้อ่ะมันไม่ได้มุมว่ะ เนี่ยมุมเลขสาม สามหนึ่งห้าโอเคไปก่อนไปก่อนสามหนึ่งห้า โอเคได้มาหนึ่งแล้ว ไอ้ศพมึงอย่าเพิ่งหย่อนนะ สาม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 อยู่ไหน สาม หนึ่ง อืมมึงอย่าหย่อนดิ เฮ้ยมึงก็เลือดยากจริงวะ เฮ้ยมันไม่ได้อ่ะเอ้ยมันหลอกกูไอ้ห่าน อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เลขอะไรวะเนี่ย มองจากตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยมันมันให้กูมองจากมุมไหน What What is this อันนี้ถ้าอันนี้ก็สามหนึ่งห้า เดี๋ยวมองโอเค อันนี้ก็ อันนี้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เวรกรรม เวรกรรมกรรมเบยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยยังไงวะ สามหนึ่งห้าแม่งหลอกไปละหนึ่ง เฮ้ย <coughs> เอาเว้ยไอไอไอ สามหนึ่งห้าหลอกไปเดินหลอกไปละหนึ่ง อันนี้เท่าไหร่วะเฮ้ยมันต้องอยู่ในกรอบสีแดงเราต้องหามุมเอาเองเดี๋ยวแม่ง โอ้โห อะไรเนี่ย อ้าตายเลยเออ เออช็อตเลยกลายเป็นมนุษย์สายฟ้าเลยกู ตายห่าน โอ้ตรงนี้ตรงนี้ยากว่ะเดี๋ยวถ้าเล่นไม่ผ่านก็ ไปต่อคลิปหน้าเลยดีกว่า ตรงนี้ถ้าเล่นไม่ผ่านจริงๆครับ โอเค
This is what happens to those who fail their tests
โอ้โหศพมึงน่าอนาถมาก
You cannot
เกรียมเลยมึง
man, but you can save yourselves. Find the combination to open his
ยังไงวะเนี่ย
and reroute the power back to the doors. But do so quickly.
เร็ว
When he touches the water,
กูอยากทำแล้วโอเคได้มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอเคเรามายืนตรงทีละจุดแล้วก็มองหาดูเอา ตรงนี้จุดนี้ณจุดจุดนี้มี เลข เลขอะไร เอ่ย มันตรงปะวะเนี่ย มีแปดสี่เจ็ดเหรอวะใช่แปดสี่เจ็ดปะวะโอเคลองไปดู แปด แปด สี่ เจ็ด ไม่ใช่ ชิปชิปชิป เชฟ ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็จะมีมีอะไรมีเลขอะไร หก สาม นี่มันหกนี่หว่าไม่ใช่หก หกแล้ววะ หกสาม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  มองจากมุมไหนวะเนี่ย เอาหกสามสี่ไป หกสามสี่
Don't lose sight of why you're here, Detective.
หก สาม เอ้ย สามดิ ดี ไม่ใช่อีกอะ ยังไงวะเนี่ย นุ่งเนี่ยมองจากไหนวะ โอ้โหแม่งยากว่ะเอ้ยนี่ไงสามสาม ได้ เอาให้ตรงดิให้ตรง สามอะไรวะ สามหก สองสามสองหกสาม เฮ้ยมันใช่ปะวะ สอง สอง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  หก สาม ไม่ใช่เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยตรงไหนวะเนี่ย เอาแล้วไงเอาแล้วไง เดี๋ยวมองจากด้านนี้มั่ง ตรงนี้ตรงนี้มองไปแล้ววะ ยังไงวะเนี่ย ไอ้เหยียดอืม ตรงนี้ที่มองไปก็เอาไปแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยตรงนี้เหมือนเป็นสี่ สี่เอ้ยตรงนี้ได้สี่ว่ะ สี่สามหนึ่งเหรอวะ เฮ้ยมึงอย่าพึ่งมึงอย่าพึ่ง อีกนิดเดียวกูขอไปก่อน อย่าพึ่งตกน้ำ สี่สี่ สาม สามหนึ่ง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 มึงมึงมึงไอ้ไม่ใช่ชิบหายแล้ว เออ ตายแน่ตายแน่ อย่ารีบดิวะ ตรงนี้มันมองเข้ากับตรงไหนวะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องมองจุดจุดอ้าตายเลยโอ้ ตายที่เดิมด้วย โอ้ โอเคก็ไปต่อกันคลิปหน้าดีกว่ากับเกมนี้ครับโอเคบายบี